ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover สองจุดศูนย์ ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด ไอ ศูนย์ ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท ซูซูกินะครับแบรนด์รถยนต์ชั้นนำจากญี่ปุ่นนะครับประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีพร้อมขับขี่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับวัยทำงานนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ Dip ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับและมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับหนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียดแล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับสีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับตื่นมาสดชื่นส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับพร้อมลุยงานทั้งวันส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับหรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ KAÏ Grooming นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีนวัตกรรม SafeTech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรงซึ่งปลอดภัยมากๆทำให้เราไม่แพ้ไม่คันแล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนการรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับใครที่ชอบดู YouTube แล้วหงุดหงิดกับโฆษณาขัดจังหวะอยากใช้ YouTube Premium แต่เห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหวนะครับต้องที่นี่เลยครับเกตหนึ่งหกแปด Shop YouTube Premium เริ่มต้นถูกสุดๆเพียงแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับแถมยังมี Netflix เริ่มต้นเพียงแค่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับและยังมี Account Premium อีกมากมายที่เกตหนึ่งหกแปด Shop สนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับพี่เม้งมายังไงก็ต้องแมนยูไนเต็ดนะกับการเสริมทัพจนมาถึงตอนนี้ก็ได้คนเดียวคือมาเซียสคุนย่านะครับเอ็มบูโมก็ยังคาราคาซังอยู่แต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสเกี่ยวกับศูนย์หน้านะครับเยอเคเลสเนี่ยพุ่งขึ้นมาเพราะว่าทีมอื่นที่มีข่าวเยอเคเลสเนี่ยเบาบางไปหมดแล้วบวกกับเยอเคเลสเขาก็มีข่าวว่าเขาไม่ซีเรียสกับการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือเขาเหมือนจะ ไม่พอใจสปอร์ติ้งเรื่องตั้งค่าตัวสูงเกินนะครับเพราะต้องการย้ายมาร่วมแมนยูไนเต็ดยังไม่ต้องวิเคราะห์ฟอร์มวิเคราะห์อะไรส่วนตัวพี่เม้งมองมีโอกาสไหมครับแมนยูกับเยอเคเลสเนี่ย
มีคือตอนแรกเลยอ่ะตอนแรกเลยอ่ะที่อโมริมมาแล้วก็มีบทสัมภาษณ์อโมริมบอกว่าเขาก็เกรงใจสปอร์ติ้งเขาก็ไม่ไม่อยากจะไปเอานักบอลลูกน้องเก่ามาเดือนมกราคมมันก็ไม่มีเราก็คิดว่ายังไงก็มีโอกาสเพราะนี่เป็นเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของเขาแต่พอใกล้ๆปิดฤดูกาลแล้วก็ปิดฤดูกาลเนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวเยอะจนไม่มีข่าวกับแมนยูเลยผมก็คิดว่าสงสัยจะไม่ได้แล้วคงจะไม่เอาแล้วแต่พอมีข่าวว่าอาร์เซนอลไม่เอาแล้วแล้วจะไปที่เบนจามินเชสโก้ผมมีความรู้สึกตั้งแต่ตรงนั้นเลยว่าเดี๋ยวแมนยูจะได้ตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งแล้วโอเคตอนหลังอาจจะบอกมีอัลฮิลาลมียูเวนตุสมีอะไรแต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะมันน่าจะเป็นแมนยูนี่แหละตั้งแต่ตอนที่อาร์เซนอลไม่ตามข่าวนะที่ว่าเบนเข็มแล้วอ่ะผมคิดว่าเป็นแมนยูเนี่ยแหละถึงแม้จะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแต่ผมว่าความสัมพันธ์ของอโมริมกับเยอเคเลสเนี่ยมันจะมีส่วนเยอะต่อให้ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามสุดท้ายเนี่ยข่าวนี้มันก็แรงขึ้นมา
สถานการณ์ แล้วพี่เม้งลองวิเคราะห์หน่อยได้ไหมครับว่าอะไรทำให้เยอเคเรสจากที่ศูนย์หน้าที่ยิงกระจายขนาดนี้ยิงเยอะกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นอ่ะทำไมมันไม่มีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่เลยครับ
ผมมองว่าอาจจะด้วยค่าตัว แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของไม่เคยเล่นลีกท็อปถ้าเราหาเหตุผลนะอีกอย่างหนึ่งในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หรือว่าอาจจะเป็นในแง่ของฟุตบอลก็จะเป็นเรื่องของทีมใหญ่หลายทีมเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการเบอร์เก้าแบบชัดเจนนะหลากหลายอ่ะผมว่ามันมีมันมีหลายเหตุผลนะให้เราให้เราเดาเอาอ่ะเพราะว่าสุดท้ายเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึงไม่ไม่เอาไปมันก็คิดได้ไปต่างๆนานานะ
อ่ะถ้างั้นเรามาว่ากันว่าถ้าเยอเคเรสมาแมนยูเนี่ยพี่เม้งมองว่ามันจะช่วยแมนยูได้เยอะขนาดไหนครับเอาในรูปแบบที่สมมติมากันครบเลยนะคุณย่าเอ็มบูโมเยอเคเรสเนี่ย
อืมอย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราเราวิเคราะห์จากสไตล์การเล่นแล้วก็ฟอร์มล่าสุดอันนี้คือสองเหตุผลที่จับต้องได้เห็นชัดเจนก็คือในซีซั่นที่ผ่านมาซีซั่นก่อนหน้านี้เขาก็ยังเล่นดีอยู่แต่เราเอาฟอร์มล่าสุดเนี่ยผมว่าเขามีโอกาสที่จะไปได้เร็วกับแมนยูหรือว่าไปได้ดีเนี่ยในเรื่องของตัวตัวเขาเองเนี่ยเขามีความเป็นศูนย์หน้านะเหมือนที่ผมเคยบอกว่าศูนย์หน้าเนี่ยครบเครื่องเก่งๆมันหายากราคาแพงแต่ มันไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่างหรอกขอให้คุณมีดีมีมีมีจุดเด่นอย่างสองอย่างแล้วเป็น specialist เนี่ยคุณก็สามารถที่จะยิงประตูหรือว่าประสบความสำเร็จได้ศูนย์หน้าหลายคนเนี่ยทำอะไรไม่ได้เยอะก็มีแต่ว่ามีจุดเด่นในเรื่องอื่นอย่างเช่นบางคนยิงประตูคมมีส่วนร่วมในเกมไม่มากบางคนยิงประตูจำนวนประตูน้อยแต่มีส่วนร่วมในเกมอยู่ตลอดเก้าสิบนาทีมีส่วนร่วมเล่นร่วมกับเพื่อนเปิดบอลแอสซิสต์ยิงประตูได้ได้ด้วยได้บ้างเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างเยเคเลสเนี่ยผมมองว่าด้วยตัวเขาอ่ะมีความโดดเด่นนะ ยิงบอลคมระดับหนึ่งร่างกายแข็งแรงแล้วก็เก็บบอลได้ดีมีความแข็งแกร่งที่จะชนที่จะบวกกับกองหลังของคู่ต่อสู้มีความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยคือ จุดเด่นของเขามีอยู่หลายข้ออยู่เหมือนกันนี่เดี๋ยวว่าถ้าจะให้ตินิดเดียวนิดเดียวก็คือเขาไม่เคยเล่นลีกระดับท็อปห้าลีกใหญ่อันเนี้ยผมว่ามันจะเป็นเครื่องหมายคำถามอันใหญ่แต่ถ้าเรามองไปที่สไตล์การเล่นฟอร์มล่าสุด character ความแข็งแกร่งวินัยการ pressing อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเขาโอเคนะอืมถ้าเรามองวิเคราะห์จากตรงเนี้ย
แล้ว performance นะครับ จากที่ทำกับ Sporting อ่ะ มันจะสามารถมาใช้กับแมนยูได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับจำนวนประตูขนาดเนี้ยพี่เมงว่ามันจะสามารถมาใช้ในพรีเมียร์ลีกได้ได้ขนาดไหนครับ
คือตรงเนี้ยเราเอามาเทียบเป็นบัญญัติไตรยางหรืออะไรเนี่ยก็ลำบากเพราะมันลีกคนละลีกแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยมันผิดกันเลยที่เดี๋ยวว่าอยากจะให้มองไปที่สเปคมากกว่าสเปคสไตล์การเล่นก็คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันน่าจะไปกันได้กับฟุตบอลอังกฤษเขาเคยเล่นฟุตบอลอังกฤษแต่ว่าไม่ใช่ลีกสูงสุดแต่อย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็รู้แล้วว่าพื้นฐานฟุตบอลอังกฤษโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไงเขาก็ต้องได้ได้ได้ศึกษาได้เห็นน่ะผมคิดว่าด้วยสไตล์เขาแล้วก็บวกกับฟอร์มที่กำลังดีอายุกำลังได้นะยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันทำให้โอกาสที่เขาจะใช้เวลาปรับตัวไม่มากมันก็มีเหมือนกันโดยรวมผมว่าเป็นศูนย์หน้าที่น่าสนใจอ่ะ
แล้วพอมาประกอบกับคุนย่ากับเอมบูโมครับพี่เม้งมองไงบ้าง
อืมตรงนี้ก็จะมีตัวช่วยละเพราะอย่าลืมว่าสองคนนี้นะเอมบูโมกับกุนย่าเนี่ยสถิติแอสซิสต์เขาเนี่ยล่าสุดซีซั่นที่ผ่านมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเยเคเรสวิ่งเข้าช่องดีๆพักบอลดียิงบอลดีเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะมีโอกาสอย่างน้อยๆเนี่ยกุนย่าเอมบูโมเปิดทางให้จ่ายให้แล้วยังมีบรูโน่เฟร์นันเดสอีกผมว่าโอกาสเขาจะมีมีมากขึ้น อันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อโมริมจะเก็บลาสมุทฮอยลุนไว้ด้วยด้วยเหตุผลเดียวกันนี้แหละการมีศูนย์หน้าสองตัวในทีมผมว่าดีกว่านะ
แปลว่าพี่เม้งมองว่าถ้าสมมุติเดอเคเลสมาคนจะไปต้องเป็นเซิร์กซี่อะครับ
คือเซิร์กเซ่เนี่ยมัน หนึ่งเลยคือร่างกายเขาเรียกว่าไม่แข็งแกร่งแล้วยังมีอาการบาดเจ็บเจ็บและเจ็บนานอีกผมคิดว่ายังไงเขาเก็บไว้สองตัวนะผมเชื่อแบบนั้นเก็บไว้สองตัวแล้วก็มีสามตัวเข้ามาเพิ่มมันจะเป็นผลดีเพราะคุณต้องมีแนวรุกสองชุดอยู่แล้วถ้าเราไม่นับสามตัวนี้เรายังมองไม่ออกว่าคุณจะเอาชุดไหนเป็นตัวหลักเนี่ยกานาโชฮอยลุนเซิร์กเซ่อามัดเมสันเมาส์เนี่ยดูจำนวนนับแล้วมันพอแต่ว่าดูจากประวัติอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มล่าสุดเนี่ยมันไม่พอใช้หรอกผมคิดว่าถ้าเขาได้สามตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องปล่อยกานาโชตัวหนึ่งละ ผมคิดว่าแล้วเขาจะเก็บเมสันเมาส์ฮอยลุนแล้วก็เซิร์กเซ่ไว้โดยมีอามัดอีกตัวหนึ่งผมว่าประมาณนี้ซึ่งแรดฟอร์ดกับอันโตนี่ผมคิดว่าไม่น่าจะไปไปต่อกับอโมริมรวมไปถึงซานโชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จากตรงนี้มันน่าจะเป็นชุดนี้แหละสามตัวใหม่กับอีกสี่ตัวที่ผมพูดถึงมันก็จะมีกองหน้าสองชุดพอดี
ถ้างั้นการเก็บเซิร์กเซ่ไว้เขาก็จะ drop ลงมาต่ำหน่อยเนี่ยครับไปเล่นเป็นเบอร์สิบอะครับ
อ่าก็คงจะต้องจับไปปรับบทบาทการเล่นเพราะคุณเป็นเบอร์เก้าแล้วมันไม่ work คุณอาจจะต้องเป็นเบอร์สิบทีเนี้ยฮอยลุนเซิร์เซ่เนี่ยคุณต้องเบียดแล้วต้องเบียดแย่งตัวจริงแล้วเพราะว่าด้วยฟอร์มด้วยสไตล์การเล่นเนี่ย ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่น่าประทับใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บสองตัวนี้ไว้แล้วให้มันเบียดแย่งตัวจริงมีอีกชุดหนึ่งผมว่ามันดีกว่าไม่งั้นนะถ้าเกิดคุณขายไปคุณก็ต้องซื้ออีกเมื่อคุณจะขายฮอยลุนหรือเซิร์กเซ่คุณต้องซื้ออีกนอกเหนือจากสามตัวนี้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวโน้มที่เขาจะเก็บสองตัวนี้ไว้มีสูงมากแต่ต้องมาเบียดตัวจริงอ่ะเพราะเขาไม่เขาคงไม่ซื้อสามตัวนี้ในราคาแพงทะลุสองร้อยล้านปอนด์แล้วเอามาเป็นตัวสำรองแน่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นผลดีต่อทีมนะที่มีทางเลือกเพิ่มขึ้นเซิร์กเซ่ฮอยลุนณตอนนี้ถ้าสามตัวนี้มาคุณคือตัวสำรอง คุณก็ต้องมาเบียดแย่งเอา
อ่าสามตัวนี้ที่เฮียพูดถึงก็หมายความว่าเยอเคเลส คุนย่า แล้วก็เอมบูโมนะครับเผื่อบางคนแบบเพิ่งเข้ามาแล้วแบบงงเฮ้ยคืออะไรสามตัวนะเพราะมันจะมีคนที่ไม่ได้ฟังแต่แรก
ใช่
ล่าสุดเนี่ยลาซูทอยลุนไปเล่นทีมชาติเดนมาร์กก็ยังฟอร์มไม่ดีนะครับโอ้โหสถิติโอกาสการง้างอะไรนี่หนักเหมือนกันนะศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เลยนะครับแต่เขาก็สัมภาษณ์กับสื่อเดนมาร์กหลังจบเกมทีมชาติว่าเขายังมีสัญญาอยู่กับแมนยูและเขามั่นใจว่าปีหน้าก็น่าจะยังได้อยู่กับแมนยูก็แปลว่าอ่าข่าวลือที่มีอินเตอร์มาสนใจจะซื้อสี่สิบล้านยูโรอะไรเงี้ยก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้ยากหรือพี่เม้งมองไงบ้างครับเคสตรงนี้แล้วอินเตอร์เปลี่ยนโค้ชด้วย
ด้วยเหตุผลที่ผมบอกเนี่ยถ้าคุณทำทีมฟุตบอลเนี่ยโอเคคุณเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นหลักแต่คุณมี เอฟ เอ ครับมีคาราบาวครับเนี่ยยังไงก็ต้องนับเป็นสามรายการนะทั่วยุโรปไม่มีเพราะฉะนั้นสามรายการเนี่ยคุณมีแค่เยเคเลสคุณย่าแล้วก็เอมบูโมเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้พักคุณน่าจะมีอีกชุดหนึ่งหรือแม้กระทั่งในระหว่างเกมอ่ะถ้าสามตัวนี้โดนแบนหรือเจ็บเนี่ย หรือเล่นไม่ออกเนี่ย คุณก็ต้องมีฮอยลุนมีเซอร์เซ่เอาไว้มันจะเป็นเขาเรียกว่าขนาดทีมอ่ะผมว่ายังไงเขาก็จะเก็บไว้นะยกเว้นว่าอินเตอร์มิลานจะได้ให้ราคาดีหรือว่าทีมอื่นให้ราคาดีซึ่งผมว่าโอกาสเป็นไปได้ยาก ทีมที่จะมาซื้อนักบอลแมนยูมันก็กดราคาเหมือนกันเพราะมันรู้ว่าแมนยูเองเนี่ยถ้าได้ราคาสมน้ำสมเนื้อเขาก็พร้อมขายคิดว่าคนคิดว่าเขาเก็บไว้นะผมคิดว่าเขาไม่ปล่อยนะ
คำว่าราคาดีเนี่ยมันคือประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับฮอยลุนเนี่ยฟอร์มแบบนี้
โอ้ยฮอยลุนนี่แม่งต้องคือถ้าดูฟอร์มเนี่ยมันขายไม่ออกหรอกแต่ถ้าดูอายุดูอนาคตว่าอาจจะไปได้ดีหรืออะไรแล้วแต่โดยเฉพาะถ้าทีมนั้นเขาอยากได้จริงแล้วมันเข้าระบบอ่ะ ผมว่าสี่สิบ สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยก็โอเคแล้วในในมองผมกับฟอร์มการเล่นแบบนี้สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยผมถือว่าสมน้ำสมเนื้อแต่แมนยูอยากขายไหมแค่นั้นเอง
อืม แล้วจากประสบการณ์การดูบอลของพี่เม้งมาพอเคยเจอแบบศูนย์หน้าที่แบบฟอร์มตกขนาดนี้แล้วกลับมาได้ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่กับแมนยูอย่างเดียวนะกับทีมชาตินัดล่าสุดเนี่ยลงเล่นหกสิบหกนาทีสร้างโอกาสศูนย์ครั้งได้ง้างยิงศูนย์ครั้งจับบอลแค่สิบสามครั้งเลี้ยงสำเร็จ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชนะดวลบนพื้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชนะดวลกลางอากาศ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบหนักข้อแล้วนะครับมันจะสามารถกลับมาฟอร์มดีอีกได้ไหม
อืม คือเคสเนี้ยมันมีมันเคยมีอยู่แล้วล่ะอย่างเธียรี่อองรีเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมเห็นว่าชัดเจนเบิร์กแคมป์เนี่ยจากอินเตอร์มิลานมาอาร์เซนอลเนี่ยไม่ใช่ว่ามาแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วต่อติดเลยนะเบิร์กแคมป์ใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะขึ้นมาเป็นเทพอ่ะแต่ มันต่างกับฮอยลุนตรงที่เบิร์กแคมป์เนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นปีเนี่ย แต่เขามีความโดดเด่นในตัวเขาเองเพียงแต่ว่าเขายังปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษ
ลีกอืม
ได้ช้าเออแต่เขามีพรสวรรค์เขามีความสามารถ คือเห็นแล้วรู้ว่าเอ้ยไอ้ตัวเนี้ยแม่งเก่งแต่มันยังปรับตัวไม่ได้แค่นั้นเองแต่ฮอยลุนเนี่ยด้วยตัวเขาเองเรายังไม่เห็นความโดดเด่นของเขาไงเออด้วยตัวเขาเองเนี่ย เรายังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษมันก็เลยหนักไงมันต่างกับเบิร์กแคมป์ตรงนี้ถ้าถามว่าเคยมีนักบอลที่มาและใช้เวลาปรับตัวนานแล้วประสบความสำเร็จไหมมีเบิร์กแคมป์เนี่ยผมจำได้คนคนคนแรกเลยแต่มันต่างกันตรงที่เดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยมันมีความโดดเด่นในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปรับให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษใช้เวลามากหน่อยแต่ของฮอยลุนเนี่ยเรายังไม่เห็นความโดดเด่นที่เห็นแล้วแบบเอ้ยมันมีของว่ะแต่ให้เวลาหน่อยมันไม่ใช่แบบนั้นมันกลายเป็นว่าโอ้โหไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ไหวมันกลายเป็นแบบนี้ไงแล้วมันก็จะหนักข้อไปด้วยสภาพจิตใจอีกพอฟอร์มไม่ดีโดน drop เข้าออกพอให้เล่นต่อเนื่องก็ยิงไม่ได้เนี่ยทีนี้ปัญหามันจะรุมเร้าแต่ถ้าถามผมว่ามันจะกลับมาเก่งอีกหน่อยไหมเนี่ยตอบยากแต่ถ้าณตอนนี้บอกได้เลยว่าโอกาสเป็นแบบนั้นนะมันมีไม่มากนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี มันก็มีเหมือนกัน
ก็รอลุ้นนะครับ แต่ตอนนี้นี่หนักข้อจริงๆฮอยลุนเอาจริงๆชิโดบีนี่เด็กชาติเดียวกันลงมายังพอยังดูดีกว่าอีกนะนะครับแล้วเซอร์ซี่ก็ก็ดูดีกว่าจริงๆนะ
คือผมยกตัวอย่าง ผมผมผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอย่างนิโคลัสแจ็กสันน่ะเป็นศูนย์หน้าที่ไม่ได้เนียบเลยเก็บบอลครองบอลเล่นร่วมกับเพื่อนอะไรแต่แม่งเร็วเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถที่จะเอาจุดเด่นตรงนี้มาเป็นประโยชน์ต่อเชลซีเช่นเชลซีมีตัวเปิดตัวรุกเยอะเอาเดี๋ยวแทงเดี๋ยววางเดี๋ยวแทงเดี๋ยววางมันก็วิ่ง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 เข้าช่องหลุดเดียวยิงออกมั่งยิงเข้าบ้างเออเห็นไหมแต่มันสามารถกดดันได้กดดันกองหลังคู่ต่อสู้ได้เอาไปค้ำไว้ข้างหน้าเดี๋ยวไปวิ่งด้านข้างวิ่งตรงกลางเนี่ยคือความโดดเด่นแจ็คสันไม่ใช่ศูนย์หน้าที่ดีมากนะแต่เขามีความโดดเด่นในเรื่องความเร็วการหาช่องตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้เขาเนี่ยยืนระยะหรือว่าขึ้นมาเบียดตัวจริงของเชลซีได้ถ้าฮอยลุนมีสักอย่างหนึ่งเช่นคุณอาจจะไม่เร็วเท่าแจ็คสันแต่คุณหาช่องดีหรือคุณเข้าซ้ายคุณยิงปั้งปั้งหายเนี่ยโอ้โหมันก็จะเป็นความโดดเด่นในตัวคุณผมบอกหลายทีว่าโหถนัดซ้ายเนี่ยแต่อีซ้ายมันยังไม่คมเลยอ่ะแล้วขวาจะไปพึ่งพาอะไรได้ใช่ไหมลูกโหม่งก็ไม่ได้ว่าเป็นเจ้าเวหาเอาแค่สามอย่างนี้ก็ตายแล้วคุณเล่นศูนย์หน้านะเท้าซ้ายถนัดไม่คมเท้าขวาไม่ต้องพูดถึงลูกโหม่งไม่มี
อ่า อืม
แล้วมันจะยิงประตูยังไงอ่ะผมถามหน่อยใช่ไหมความเร็ว speed ต้น speed ยาวเก็บบอล first touch ความบอลที่พูดมาคือเขายังไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาจนแบบคาดหมายว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องดีเขามีแต่ความขยันทุ่มเทตั้งใจซึ่งผมว่ามันไม่พอว่ะ
อ่ะกลับมาที่เยอเคเรสนะครับ แล้วถ้าสมมติมาจริงอ่ะค่าตัวเขาตั้งไว้เจ็ดสิบล้านยูโรก็หกสิบกว่าล้านปอนด์นะครับ พี่เม้งมองว่าความคาดหวังต่อเยอเคเรสเนี่ยมันควรจะแบบไหนถึงเรียกว่าโอเค ต้องขั้นต่ำกี่ประตูครับ
ราคา อ๋อหมายถึงจำนวนประตูเหรอ
ใช่ใช่ใช่ Impact ต่อทีมอ่ะ
คือเราเราเราไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องจำนวนประตูนะสิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ยศูนย์หน้าเอากับแมนยูแล้วกันเนี่ยไม่ต้องไป
อ่ะ
ทั้งหมดนะเอาเฉพาะแมนยูเนี่ยเยอเคเลสมาเนี่ยสิ่งที่คาดหวังคืออ่ะอย่างน้อยเนี่ยจำนวนประตูพื้นๆเนี่ยคุณต้องมี สิบสองถึงสิบห้า ผมไม่ได้คาดหวังสูงถึงยี่สิบ ยี่สิบกว่าลูกไม่ใช่ สิบสองถึงสิบห้า แต่ว่าคุณต้องมีส่วนร่วมในเกมคุณต้องสามารถเป็นที่พึ่งของเพื่อนได้เช่นฟุตบอลขึ้นไปข้างหน้าแล้วไม่ตายขึ้นไปแล้วไม่เสียคุณยิงประตูไม่มากแต่คุณเก็บบอลได้เหมือนที่ผมบอกคุณเก็บบอลครองบอลได้ทำให้เพื่อนไม่เหนื่อยแล้วก็คุณจ่ายช่องได้ทำทางได้เล่นกับเพื่อนได้จำนวนประตูไม่มากแต่คุณมีประโยชน์ต่อทีมสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคาดหวังแน่นอนศูนย์หน้าคุณต้องคาดหวังว่าเขาจะยิงประตูอันนี้ชัดเจนแต่ถ้าเรามองส่วนอื่นเนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังนอกเหนือจากจำนวนประตูแล้วเนี่ยคุณต้องมีประโยชน์ต่อทีม
อืม
คุณต้องมีประโยชน์ต่อทีมคุณอาจจะยิงประตูได้ไม่เยอะแต่คุณมีประโยชน์ต่อทีมในชนิดที่เรียกว่าเก้าสิบนาทีเนี่ยคุณไม่หายไปอ่ะคุณมาแปะบอลคุณมาพักบอลคุณมีส่วนร่วมอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมคาดหวัง
สิบสองถึงสิบห้านี่เฉพาะในลีกหรือว่ารวมทุกถ้วยครับ
เฉพาะในลีกเฉพาะในลีกแต่ว่าต้องมีประโยชน์ต่อทีมนะต้องมีประโยชน์ต่อทีมนะไม่ใช่ยิงสิบสองถึงสิบห้าจริงแต่ว่าไปยิงนัดหนึ่งสามลูกซึ่งแมนยูนำไป
เพราะว่าเดี๋ยว
สองศูนย์ แล้วไปยิงอีกสองลูกนัดต่อไปแมนยูเจอทีมอ่อนเขาไปยิงตอนครึ่งหลังอีกสองลูกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคือประโยชน์ต่อทีมเนี่ยคือในเกมสำคัญสำคัญเกมบิ๊กแมตช์เนี่ยคุณต้องมีส่วนร่วมคุณต้องมีส่วนร่วมแล้วก็มีประโยชน์ต่อทีมแล้วก็มีเขาเรียกว่า คาดหวังได้ผมบอกว่าอย่างเมื่อก่อนเควินฟิลิปเนี้ยยิงจนเป็นดาวซันโวอ่ะแต่แต่ทีมไม่ได้ไปไหนเนี่ยจำนวนประตูบางทีมันไม่ได้บ่งชี้นะว่าคุณเป็นยอดกองหน้าหรือว่าคุณมีประโยชน์ต่อทีมขนาดไหนเนี่ยผมถึงบอกไงว่าตัวเลขสถิติบางทีเนี่ย
อ่ะซันเดอร์แลนด์
มันไม่สำคัญเท่าฟอร์มหรือว่าบทบาทในสนามนะ อย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นดาวซันโวกระจัดกระจายเลยอ่ะสเปอร์ก็ไม่เคยได้แชมป์ลีกแล้วก็ไม่เคยยืนระยะติด top four ยาวๆอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยพอเราย่อยไปอย่างที่ผมบอกอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยไปยิงสี่ลูกแต่ไปยิงลูกที่สอง สาม สี่หรือไปยิงลูกที่สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยเออแต่กับเกมใหญ่เกมเบียดเบียดบิ๊กแมตช์เคนไม่มาอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะคือสิ่งที่ผมมองว่าศูนย์หน้ามันต้องมีมันต้องมีประโยชน์แล้วก็มีความคาดหวังในเกมใหญ่ด้วยเกมกดดันเกมบีบคั้นอาจจะไม่ใช่เกมใหญ่แต่เป็นเกมเล็กๆที่คุณโดนนำไปก่อนแล้วคุณไล่บี้จะเอาจะเอาชนะอย่างเงี้ยต้องมาต้องมีประโยชน์
ต้องมีความเป็น match winner ถูกไหมยิงประตูสำคัญเช่นอ่าเช่นศูนย์ศูนย์ยิงให้ชนะหนึ่งศูนย์หรือแบบหนึ่งศูนย์อยู่แล้วเกมแบบกำลังสูสียิงให้ผ่อนคลายใช่ไหมครับ
ถูกต้อง อ่า เออยิงไป ใช่ยิงประตูแรกอย่างเงี้ยอ่ายิงประตูชัยอย่างเงี้ย เกมสำคัญเกมที่คุณน่าทำท่าจะแพ้แล้วพลิกกลับมาชนะอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าแบบมันจะมีศูนย์หน้าบางประเภทที่แบบอ่ะสมมติยิงสิบลูก แต่ยิงตุนในสามนัดสิบลูกแล้วอีกเจ็ดนัดไม่ยิงเลยอ่ะสู้แบบสิบนัดอ่ะไม่ยิงสักสองนัดแล้วยิงแปดนัดนัดละลูกแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันกระจายแล้วแบบมันอาจจะเพิ่มแต้มมากกว่า
ใช่คือถ้าเรามองที่จำนวนประตูอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมองด้วยว่า ในแต่ละเกมเนี่ย
อืม
เออขนาดไหนประโยชน์ต่อทีมและความสำคัญเนี่ยขนาดไหนอย่างอย่างฤดูกาลแรกของฮอยลุนเนี่ยถ้าคุณดูแค่ตัวเลขนะเล่นพรีเมียร์ลีกสามสิบนัดยิงสิบลูกกับซีซั่นแรกผมถือว่าไม่น่าเกลียดนะเออแต่ถ้าคุณเจาะลงไปโอ้โหมันไม่ได้มีอะไรน่าประทับใจนะเจ็บไปก็เยอะแถมไอ้สิบลูกที่คุณยิงได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นเกมที่สลักสำคัญอะไรมากมายแม้กระทั่งฤดูกาลนี้สามสิบสองนัดเนี่ยเขายิงไม่ได้ยี่สิบเจ็ดนัดน่ะจากสามสิบสองเกมพรีเมียร์ลีกอ่ะแล้วเขายิงได้แค่สี่ลูกคุณเราไปดูสี่ลูกที่เขายิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นสี่ประตูที่ไม่ ไม่ได้เจอกับทีมใหญ่มากหรือว่าเป็นสี่ประตูที่ไม่ไม่ไม่ได้ว่าเป็นประตูสำคัญอะไรมากมายนะเออแต่ผมจำไม่ได้ว่าสี่ลูก
อ่ะผมจำได้ยิงเลสเตอร์อะยิงเลสเตอร์ลูกหนึ่งวอลฟ้าแจก
อ่ะ คือคือยิงสามทีมล่างตารางผมว่าผมว่าน่าจะสองสามลูกอ่ะหรือว่าเผลอสี่ลูกด้วยซ้ำผมเคยอ่านอ่านสถิติตรงเนี้ยไอ้สี่ลูกที่เขายิงได้ในซีซั่นเนี้ยเกิดขึ้นกับทีมท้ายตารางนะ เออคือคือคือประมาณเนี้ยผมถึงบอกไงว่ามันต้องดูโดยรวมด้วยอันนี้คือซีซั่นที่ผ่านมาทั้งจำนวนประตูทั้งคู่แข่งที่เขายิงได้สี่ลูกเนี่ยโหจริงๆมันก็หาไม่ยากนะว่ามันยิงใครบ้างอ่าคุยไปเรื่อยๆก่อน
อ่ามียิงเลสเตอร์ลูกหนึ่งอันนี้ผมจำได้แม่นแล้วก็โอ้แต่แต่จริงๆเราไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับคือถ้าคุณมีคุณต้องการความสำเร็จแล้วคุณมีศูนย์หน้าที่สองคนน่ะรวมกันยิงไม่ถึงสิบประตูยิงเจ็ดประตูในลีกเนี่ยก็ก็อนาถแล้วนะ ยิงเล่นสามสิบสอง สามสิบสามนัดยิงคนหนึ่งสามมีคนหนึ่งสี่อย่างเงี้ยมันก็เลียมดีแลบคนเดียวยิงเยอะกว่าเซ็กซี่ฮอยลุนยิงรวมกันน่ะจะไปคาดหวังอะไรได้อะยังไม่ต้องเอารายละเอียดอื่นๆแบบที่พี่เม้งบอกนะพักบงพักบอลน่ะ
ใช่
ศูนย์หน้าตัวหลักและโอ้โหทีมแบบที่เล่นระบบศูนย์หน้าตัวเดียวเนี่ยมันต้องแบบศูนย์หน้าต้องยิงประตูเยอะนะหน้าเป้าตัวเดียวเนี่ยคือคือคุณคือความหวังสูงสุดในการทำประตูอ่ะคุณเล่นยิงจุ๋มจิ๋มแบบนี้ก็ก็ลำบากอ่ะนะครับแถมโหด้วยค่าตัวนี่ก็ขายยากอีกเดี๋ยวลองดูกันนะครับถามพี่เม้งเลยแล้วกันคิดว่าเปอร์เซ็นต์เยอเคเลสอ่ะพี่เม้งว่าจะมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ตอนเนี้ยผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมให้
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่มีคู่แข่งตอนเนี้ยปัญหาน่าจะอยู่ที่ราคาค่าตัวแล้ว
ก็ถือว่าไม่แพงนะหกสิบกว่าล้านปอนด์เนี่ยด้วย performance ระดับเนี้ยถือว่าไม่แพงนะ
อ่าตามตามระดับค่าฉีกสัญญาที่เขาคุยกันไว้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป๊ะหกสิบหรอกแต่มันประมาณนี้แต่ที่มันเป็นปัญหาคือ Sporting Lisbon มันจะเอาเยอะกว่านี้มันเลยทำให้เยเคเลสจะหงุดหงิดและสัญญากันไว้ว่าถ้ามีทีมให้ค่าตัวมาประมาณนี้เขาจะปล่อยแต่นี้เล่นแง่ไงเท่าที่อ่านตามข่าวมานะ
มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันว่าฮอยลุนกับเซิร์ซีอ่ะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอ่ะยิงรวมกันได้แค่เจ็ดประตูใช่ไหมเชื่อไหมเจ็ดประตูเนี้ยเท่ากับสกอตแม็กโทมิเนยิงให้แมนยูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเป๊ะเลย <laughs> นี่เป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกจริงๆนะ เออทั้งนั้นที่แม็กโทมิเน่นี่ก็ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงลงตัวสำรองเทนฮากก็มาแก้เกมตลอดนะครับ แล้วก็โดนด่าเยอะด้วย แต่แม็กโทมิเน่ยิงเท่าเซอร์ซี่รวมกับฮอยลุนที่ลงสลับกันลงตัวจริงตลอดนะครับ
อืม
โอเคก็
อ่ะผมเจอแล้วแป๊บแป๊บหนึ่งไม่นานฮอยลุนเนี่ยสี่ลูกนะสิบเก้าตุลาเหย้าเบรนท์ฟอร์ดชนะ สองหนึ่ง ยิงลูกที่สองแล้วก็มาอีกทีหนึ่งเจ็ดธันวาคม เหย้าฟอเรสต์เกมเนี้ยแพ้ฮอยลุนยิงนำก่อนนาทีสิบแปดสองลูกแล้วนะสองลูกแล้วทีนี้หายไปจนมาถึงสิบหกมีนาคมเยือนเลสเตอร์
อืม อืม
สามศูนย์ฮอยลุนยิงลูกแรกอ่า
อ่า อ่า
สามลูกแล้วแล้วก็ลูกสุดท้ายก็คือยี่สิบเจ็ดเมษายนยิงเก้าสิบบวกหกไปเยือนบอร์นมัธยิงประตูตีเสมอ
อืม
เนี่ย
อืม
สี่ลูกเนี่ยดูดิมีประตูสำคัญก็คือประตูไม่สำคัญอีกอะเพราะว่าเอาประตูนำเนี่ยที่ยิงฟอเรสต์เนี่ยแต่แต่เกมนั้นแพ้คาบ้าน สองสาม สรุปแล้วสี่ สี่ประตูที่เขายิงเจอเลสเตอร์ใช่ไหมเนี่ยเจอเลสเตอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดเอ่อประตูชัยเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยแค่นี้เองอ่ะผมว่ามันน้อยเกินไปไง
อืมตีเสมอบอลมัดก็สำคัญไหมแต่ลูกนั้นผมจำได้มันขุกขิกมาโดนนะที่อูกาเต้ยิงแป๊กๆมา
สำสำคัญแต่ว่ามันเป็นเกมที่แมนยูไม่มีอะไรลุ้นแล้วหัวใจตอนนั้นสมาธิไปอยู่ที่นัดชิงยูโรปาลีกแล้ว